อันนี้เป็นที่จับมือถือแบบหนีบอัตโนมัตินะครับ แล้วพร้อมเป็น Wireless Charge ด้วยของ HOCO นะครับ ตัวนี้ 520 บาท สั่งจาก Lazada เราไปดูรีวิวกันเลยครับ อันนี้ก็มาดูแพ็กเกจกันก่อนนะครับ แพ็กเกจตัวนี้จะเป็น HOCO Select ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น Wireless Charging Charge แล้วก็ 15 วัตต์ โดยระบุไว้มี 5 วัตต์ 7.5 วัตต์ 10 วัตต์ และ 15 วัตต์ ซึ่งน่าจะแปรผันตามอะแดปเตอร์นะครับหนีบเองอัตโนมัติ แล้วก็ใช้มือเดียว หมุนได้ 360 องศา ตัวนี้นะครับ แบบนี้ ในกล่องจะแถมตัวที่ติดช่องแอร์มาด้วย ตัวนี้คือตัวที่หนีบห้องแอร์นะครับ จะมาเป็นหัวบอลด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านหนึ่งเป็นหัวหนีบ ด้านหลังเป็นสปริง ก็กด กดแล้วก็ง้างขึ้นมาหนีบอย่างเงี้ยครับ เราจะไปหนีบกับช่องแอร์ก็ได้ แต่ของผมเนี่ยเคยหนีบช่องแอร์ของรถคันเดิมนะครับ แล้วช่องแอร์แตก ตัวนี้เนื่องจากโทรศัพท์หนักไปนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ทั่วไปก็คงไม่เป็นไร ตัวนี้มันจะหนักอยู่นะครับ อันนี้ก็เราก็เลยตัวนี้เลยไม่ได้ใช้ และคราวนี้เรามาดูตัวที่หนีบโทรศัพท์กันบ้าง ในกล่องจะมีสาย USB มาให้นะครับ ตัวนี้เป็นสายสำเร็จก็ยาวประมาณ 1 เมตร ผมเสียบไว้ที่ช่อง USB ด้านล่าง แล้วตัวนี้ก็จะมาเสียบที่ท้ายที่จับ เรามาดูกันก่อน ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นที่จับเป็นปีกแล้วด้านล่างปรับขึ้นปรับลงได้ ตรงนี้เป็นดูเป็นเหมือนกระจกนะครับ เราก็มีเซ็นเซอร์อยู่ 2 จุดตรงนี้ แล้วข้างบนก็จะมีผิวสัมผัสตรงนี้เป็นจุดๆๆๆเหมือนเป็นเซ็นเซอร์อีกจุดหนึ่งสำหรับในการถอนโทรศัพท์ออก แล้วก็ตรงนี้เป็นหัวบอลนะครับ แล้วก็ยืดออกยืดหดได้ตัวนี้ ยืดหดได้ แล้วก็ด้านล่างเป็นที่ดูดสุญญากาศ สามารถ adjust ได้จากตัวนี้นะครับ บิดแล้วหนึ่งเราจะติดกระจกหน้ารถก็ได้ หรือว่าจะติดคอนโซลก็บิดแล้วมันก็จะลงมา อย่างนี้นะครับ ได้หมด เพราะว่าบางทีติดกระจกแล้วมันหล่น เนื่องจากบางที1คือตากแดด2โทรศัพท์หนักไป ก็มาติดคอนโซลกัน แต่คอนโซลก็ต้องเรียบนิดนึงนะครับ แต่ของผมเนี่ยติดได้แน่นอน ผมลองมาหมดแล้ว ในการจับโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่ง ปุ่มสีดำตรงนี้ พอกดแล้วเนี่ย ตรงนี้จะปรับขึ้นลงได้ เป็นการปรับไซส์โทรศัพท์นะครับ บางทีหนีบไปแล้วไปโดนปุ่มก็ดันมันลงหรือดึงขึ้นได้ประมาณหนึ่ง ถ้าเราเสียบ USB ตัวนี้เข้าไปปั๊บ จะเป็นไฟสีน้ำเงินแบบนี้ ไฟสีน้ำเงินคือพร้อมใช้งานแล้ว แล้วถ้าเราเอาโทรศัพท์ หรืออะไรใดก็ตามนะครับ มาบังเซ็นเซอร์ตัวนี้ มันจะอ้าออก แล้วมันก็จะหนีบเข้าเองนะครับ อย่างนี้ อ้าออก แล้วก็จะหนีบเข้าเองสำหรับล็อกโทรศัพท์ แล้วก็ถ้าล็อกเฉยๆเซ็นเซอร์ตัวข้างล่างจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้าสมมุติว่า เราชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็น Huawei P30 Pro ใส่เคส UAG นะครับ เราต้องดูเคสก่อนนะว่าสามารถรองรับ Wireless Charging ไหม บางทีเคสมันหนาเกินไปนะครับ แต่ตัวนี้ใช้ได้ ก็พอมาบัง อย่างนี้ พอหนีบปั๊บ หน้าจอขึ้นชาร์จ นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แบบนี้ก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องกลัวหล่น ไม่หล่นแน่นอน จะปลดโทรศัพท์ออกจากตัวนี้ได้ ถ้าสมมุติว่าไฟมีการดับเครื่องไปก่อน หรือว่าอะไรก็ตาม เราจะดึงโทรศัพท์ออกยากอยู่นะครับ ก็ต้องดึงเนี้ย ดึงออกไปเลย ถ้าฝืนมันไปเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าจะดึงออกข้างหลังจะมีไอ้ปุ่มสัมผัสตรงนี้ครับ ตรงนี้ให้เราเอามือมาจับตรงเนี้ย ที่ข้างหลัง แล้วมันจะออกเอง ครับ ตอนใส่ เข้าไปหนีบชาร์จ นะครับ ตอนเอาออกเอามือแตะด้านหลังตรงเนี้ย อย่างนี้ ผมก็ไม่รู้เซ็นเซอร์มันอยู่ตรงไหนนะ แต่ว่าทุกครั้งในคู่มือก็เขียนไว้ให้แตะด้านหลังตรงเนี้ย แล้วมันจะอ้า นะครับ ตรงเนี้ย ทั้งที่ตรงนี้ไม่มีเซ็นเซอร์อะไรนะ แต่เอามือแตะแล้วเดี๋ยวมันอ้า นะครับ ข้างหน้าอยู่ตรงนี้ ข้างหน้าจะเห็นเซ็นเซอร์บัง ข้างหลังแตะตรงนี้ แล้วมันอ้า คราวนี้เรามาติดกัน
ก็ไปแปะนะครับ ตรงที่มันเรียบๆที่คอนโซล ตัวยางเนี่ยยังใหม่อยู่จะยังเหนียวๆอยู่นะครับ เราก็โยกตัวนี้ลงให้เป็นสุญญากาศ ก็ติดแล้วประมาณนี้ครับ ก็สวยงามดีนะครับ HOCO แล้วก็เช็คเซ็นเซอร์ว่าทำงานไหม ออก ลองเอาโทรศัพท์มาวางดู เนี่ยขึ้นชาร์จ หยิบออกนะครับ เอามือไปแตะด้านหลัง หยิบออกได้เลย เท่าที่ลองใช้มาก็คือที่ลืมก็คือดับเครื่องก่อน แล้วทำให้ไฟฟ้ามันดับ จนเอาโทรศัพท์ไม่ออกก็ต้องกดปุ่มให้จ่ายไฟแล้วดึงออกอีกทีนึง ไม่กล้าฝืนกลัวมันพัง ก็แนะนำรีวิวตัวนี้กันไว้นะครับ HOCO ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูใน Lazada อย่างที่ผมบอกได้เลยครับ มีหลายร้านให้เลือก ขอบคุณครับ